สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็มาส่งมอบนี่เลยค่ะชายทะเลฝั่งตะวันออกนะคะ จังหวัดตราดนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบถึงหน้าบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกหนึ่งคันไททันโฟวิลตอนเดียวเกียร์ออโต้สีเทาดำคันนี้เลยค่ะ ราคารถอยู่ที่ 766,000 บาทนะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล 184 แรงม้า มาพร้อมโปรโมชั่นชุดแต่งฟรีรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้ปุ้ยจัดโปรโมชั่นชุดแต่งฟรีแล้วได้อะไรแต่งหล่อขนาดไหนค่ะตามมาเลยค่ะ คันนี้นะคะ ปุ้ยใส่เป็นกันชนหน้าของ TWI ตัวท็อปนั่นเองนะคะ ซึ่งมีไฟ daylight ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อย ส่วนไฟสปอตไลท์ด้านบนนี้นะคะ ติดตั้งมาให้เพิ่ม ดวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมดวงเล็กแบบนี้นะคะ โลโก้มิตซูบิชิค่ะ สกู๊ปด้านบนนะคะ ก็มีให้เลือกอีก 2 แบบนะคะ request มาได้เลยค่ะ ไฟแก๊ปหลังคาค่ะ ตัวนี้ใช้งานยามค่ำคืนได้จริงใช้งานง่ายมีสวิตช์แยกปิดเปิดให้ด้านในรถนะคะ ก็มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ใส่ซุ้มล้อ และขอแจ้งเลยว่าคันนี้ลูกค้ารับเป็นยางขอบ 18 แม็กลาย Y เล็กตัวนี้นะคะ ใส่มาพร้อมยาง All Terrain AT นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ค่อยได้นะคะ ติดเยอะ ซีรีส์ยางนะคะอยู่ที่ 26560 R18 นะคะ ก็หล่อลงตัวเลย บันไดข้างค่ะ กันสาดเบ้ามือติดตั้งมาให้พร้อมนะคะสำหรับพี่ๆลูกค้าที่ไม่ต้องการติดคอกนะคะ ก็มี option ให้เลือกติดเป็น roll bar ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander นะคะ ตัวท็อป ซึ่งตัวนี้จะมีไฟเบรกไฟถอยด้านบนให้ ก็ยามค่ำคืนก็ปลอดภัยนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar แขนยาวมาสุดขอบกระบะเลยนะคะ ส่วนในด้านหลังก็ใส่เป็น bumper ท้ายโลโก้มิตซูบิชิแล้วก็กันชนท้ายออฟโรดของเรานะคะ ซึ่งมีลูกบอลลากจูงติดตั้งมาให้พร้อมด้วยค่ะ เอาไว้ลากอุปกรณ์หรือลากเรือลากสิ่งของอื่นๆพ่วงมานะคะ ส่วนด้านข้างที่เห็นเลยก็จะเป็นลายสติกเกอร์ คันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ออฟโรดลายโคลน 4x4 นะคะ ตัวสติกเกอร์มีให้เลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลย นี่โปรโมชั่นนะคะ ก็โปรโมชั่นของปุ้ยมีให้เลือกทั้งหมด 3 โปรโมชั่นนะคะ 1 โปรโมชั่นชุดแต่งฟรีรอบคันได้ รับชุดแต่งเลือกแบบได้เลย 2 โปรโมชั่นส่วนลด 100,000 บาท รับเป็นรถเดิมๆไม่เน้นแต่งนะคะ รับไปเลยส่วนลด 100,000 บาท หรือเน้นเป็นดอกเบี้ย 0%นะคะ ดาวน์ที่ 25%ผ่อน 48 งวด ได้ทั้งดอกเบี้ย 0%และชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งก็แตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ก็ส่งมอบอีกหนึ่งคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็พี่ๆที่ติดตามชมนะคะที่พี่ๆที่ติดตามชมคลิปนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าปุ้ยจะไปส่งมอบที่จังหวัดอะไร วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนที่จังหวัดตราดนะคะ กับทะเลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ